กราบสวัสดีสบายดีทุกท่านเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้ สิพาย่างออกไปเล่นทุ่งนาอีกเนาะ เล่นทุ่งนานำ เอื้อยเป็นดูป่าแหละ หอย ดิ่งดิ่งเจสีเนาะ ฝนกำลังตกเช้าหนึ่งนี่เขาก็เลยสิย่างออกไป หน้านั้นจักหน่อย <coughs> เขาเขาก็กำลังเคี้ยวเนาะแถวนี้ <laughs> ลำสองคนเห็นบ่ ก็พูดได้ หน้าซ้ำนั่นก็ดำเอ้า ดำหน้าไอ้ฮะเนาะ ปลาไหวนั้นเป็นเดินตัว มจ้างวะ เขาเขากำลังเคี้ยวงามเลย <coughs> ฝนเช้าตกแล้วก็ฮ้อนเอ้าเนาะ แต่มื้อนั้นที่เขาทายลงอ่าแถวนี้น้ำท่วมน้ำห้วยนี่ก็เต็มเนาะแต่ว่า ผ่านมาสองมื้อน้ำมันก็เริ่มลดเนาะ แต่ว่าฝนก็ยังตกทุกมื้ออยู่แต่ก็ตกบ่หลายคือเมื่อก่อนเพราะว่าช่วงนั้นคือฝนตกอยู่หั่น สามมื้อสามคืนก็ยังบ่ก็ยังบ่เซาเนาะแบบ ตกดินตลอด ตกดินจนอ่าไปไสบ่ได้ นี่ฝนตกมาเบิ่งหนึ่งนี่น้ำห้วยก็ขึ้นมาอีกแล้ว น้ำกำลังไหลมาใหม่ๆตกจนอ่า ซักเครื่องตากก็จนบ่แห้งจนเหม็นเบิด อุ้ย ว่าแต่แตน บ่แม่นแตน สงสัยเป็นแมงขับเนาะแม่นอีหลีแมงขับ แมงขับบ่ฮู้ว่าไทยเอิ้นหยังเอิ้นแมงทับบ่โตสีเดือมๆนะ ปีกเดือมๆ โอ้ย มื่น บางคนเขาก็ลำนาแล้วแล้วก็มีเนาะบางคนก็กำลังหว่านกล้ากล้ากำลังแบบกำลังสิยาวจั่งซี้ แต่ว่า บางคนก็กำลังไถนาหุดแล้ว นี่ เพิ่นไถนาหุดผักกะแยงกำลังปลงแล้วผักกะแยงน้อยกำลังเกิดโอ้ ต้นงามๆกำลังเกิดเด้อ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่ง ลืมหุดสิบถุง ดีนะของบ่ตกน้ำห้วยเมื่อกี้ ย่างมาไกลเติบแล้วก็ยังบ่ทันฮอดเนาะ แถวนี้เพิ่นกำลังไถนาหุดแล้ว หน่อไม้ก็เริ่มหลายแล้วช่วงนี้แต่อ่า มันก็บ่ค่อยมีกอล่ะเพราะว่า เขาหลุดเขาอันนี้ เขาหลุดถิ้มเนาะเขาหลุดถิ้มเฮ็ดสวนเฮ็ดอั่น ไร่นาแบบนี้แหน่ มีก็ยังส่วนน้อย แต่ก็บ่ได้ไปหาดอกบ่อยาก หนทางนั้นก็กำลังไถนาหุดอยู่ ทางนี้ส่วนหลายเขาเจ้าก็จะเฮ็ดเป็นนาดำบ่ได้เฮ็ดนาหว่านเท่าใด นาหว่านเขาว่ามันได้ผลผลิตน้อยแล้วก็ อ่า ดูแลยากเนาะ บ่ว่าสิเป็นเรื่องน้ำเรื่องหญ้า หญ้าเกิดหลายเขาว่า ก็เลยสิเฮ็ดแต่นาดำส่วนหลาย เถียงนาเจ๊สีใกล้แล้ว เดี๋ยวสิพาแวะไปเบิ่งเถียงนาเจ๊สีเนาะ <laughs> จักสิย่างเข้าไปบ่บุขี้คร้าน ขี้คร้านย่างเข้าไปย่างออกมาเดี๋ยวสิหันให้เบิ่ง เถียงนาเพิ่นอยู่พู้นแนมไปเห็นแต่หลังคาพู้นเนาะ พู้น เขียวดีช่วงนี้ เข้าหน้าฝนแล้วก็เขียว หน้าแล้งก็ร้อน บ่ไปดอก เดี๋ยวกลับมาจั่งแวะเนาะคันอยากแวะ <laughs> ช่างช่างเฮ็ดเถียงก็แม่นอ้ายข้อย อ้ายข้อยเองเนาะ เพิ่นจ้างเฮ็ดสิบว่าสิบห้าล้านกีบค่าช่างสิบห้าล้านกีบตีเป็นเงินบาทมันตกเท่าใดสองหมื่นกว่าบาทบ่ ประมาณสองหมื่นห้าสองหมื่นหกเนาะประมาณน่ะ เฮ็ดเดือนกว่าแล้วบ่ทันแล้วอยู่ <laughs> กำลังติดประตูกำลังมุงกำลังอันนี้แล้วเนาะบางเทื่อก็ท่า เครื่องท่าวัสดุแหน่ หกเสาบ่ เฮ็ด เถียงหยังกันครอบครัวนี่ เถียงอิหยังกันวะ
โอ้ยล่ะกูว่าเมาที่เฮ็ดเขาให้บัดนี้เขาเฮ็ดมันให้กูว่า
<laughs>
มันบ่มีเฮ็ดกูว่า เออ
เออ เว้าลูกชายใหญ่จ้ะบ่นี่ เว้าพื้นลูกชายเพิ่น อู้เห็ด โอ้เห็ดหยังเนาะกินบ่เป็นดอก <laughs> เอ้ยแต่มันกินบ่เป็นดอกเฮา เห็ดปีเบื่อ เห็ดเบื่อเห็ดเบื่อ ไปหน้าเออผู้
มาถือกระทุนเด้อ
<laughs> เอาไปเอาไปคืนเขาดิเอามาแต่นนล่ะ สิเมื่อหน้าผู้ผมว่า พอกับดูก <laughs> เศรษฐีหน้าสว่างเลยนี่ <laughs> เนาะยามนี้คนส่วนหลายก็แม่นออกมาอยู่นาเขาเจ้าก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านถ้าอยู่บ้านมันก็ อ่าจั่งใดวะ อยู่บ้านมันก็จื้นเนาะเพราะว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งใดก็อยู่นาอยู่แล้วพอตื่นเช้ามาก็เฮ็ดเวียกเลย คันยามแล้งเขาเจ้าก็เข้าไปอยู่บ้านเพราะว่ามันบ่มีน้ำกินบ่มีน้ำใช้ยามฝนนี่ก็ กินน้ำฝนเนาะใช้น้ำสร้างบางคนก็เจาะน้ำบาดาลนี่แต่ว่าบ่มีไฟฟ้า ก็เป็นน้ำก๊อกคือแต่กี้อะ อ้อ ฮั้วก็ล้อมจนเบิดแล้วจนบ่มีหม้องย่าง ลำแล้วบ่นี่ ดำนาเนาะดำนาแล้ว ดำได้หลายเติบแล้ว บางคนก็บ่ทันได้ดำ กล้าบ่ทันแก่ กล้าอ่อนหลายเอาไปดำมันก็ตาย มันแก่หลายเอาไปดำมันก็บ่งาม มันสิถอกก่อนงาม มันสิบ่ค่อยแตกกอถ้าว่ากล้าแก่ กล้าอ่อนก็แม่นตาย น้ำท่วมหน่อยหนึ่งก็ตายนั่นแหละก็กะปูกินแหน่ ก็ต้องเอาแบบ กล้าก็ต้องประมาณ สามสี่อาทิตย์อะประมาณสี่เกือบเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเห็นว่าบางคนก็เดือนหนึ่ง บ่ให้มันแก่แล้วก็บ่ให้มันอ่อนไป บางคนเพิ่นบ่อยากดำเพิ่นก็หว่านเอา นี่เพิ่นต่อไฟออกมาแต่บ้านมาอยู่นะ ต่อไฟออกมาแบบนี้ก็เสียหลายอยู่เนาะเสียเงินหลายล้านกีบอยู่ ว่าสิค่าเสาแหน่ค่าสายแหน่ค่าอุปกรณ์แหน่ค่าช่างแหน่ ก็เบิดหลายแต่ว่าอยู่คันได้อยู่เด้ออยู่แบบครอบครัวอยู่เด้อบ่ได้เข้าไปอยู่บ้านนี่มันก็คุ้ม ถ้าว่าอยู่แบบระยะยาวมันก็คุ้มเนาะ หันกลับมาหาเจ้าของก่อน เดี๋ยวสิว่าจะสิถ่ายหยังให้เบิ่งเนาะเราก็บ่ได้อันนี้ดอกเดี๋ยวเราก็อู้เลิกเป็นเลิกหม้องนี้ เฮาย่างมาก็ย่างนำทางมันเป็นทาง มันเป็นทางเกวียนแต่เก่าล่ะ มันก็เลย มันแบบเที่ยวนำกันเนาะหลายบ้านเที่ยวนำกันแต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดใหม่ มันก็เป็นแบบนี้เนาะว่าจั่งใดทางนำทางในบ้านมันก็ยังคักกว่านี้แฮ่งเละกว่านี้ มันก็ยังดีอยู่เดะมันดีกว่าทางนำบ้านอยู่ เมื่อก่อนแถวนี้เป็นป่าเบิดสองข้างทางเป็นป่า เป็นป่าเห็ดบ่อนหาเห็ดบ่อนขุดมันนะ แล้วปัจจุบันนี้เขาก็ดุดออกเบิด ดุดออกปลูกมันเห็นเพิ่นปลูกมันปีหนึ่งนี่ล่ะแต่ทีนี้มันบ่งามเพราะมันเป็นดินหินปนทราย ปลูกลงไปมันมันก็บ่ลงหัวใหญ่มันก็มีแต่หัวน้อยน้อยแล้วมันก็บ่งามประมาณว่ามันบ่ค่อยมีปุ๋ยบ่ค่อยมีแบบแร่ธาตุที่เป็นอาหารของพืชเลยนะมีแต่แบบ แต่ว่าปัจจุบันเห็นอ่า ป่าให้พุ่มไม้เกิดขึ้นเต็มเบิดแล้ว แบบลงทุนไปแบบ ซาวล้านแบบนี้ได้กำไรมาสี่ได้ ได้ทุนคืนมาประมาณสามสี่ล้านจั่งซี้นะ มันก็บ่แม่นสิราคาแพงเนาะ อะขี้โก ขี้โกขี้โก ไปละ เถียงเพิ่นอยู่ บ่รู้ว่ามีคนอยู่หรือบ่รู้เนาะ ก็บ่ได้เบิ่ง บ่มีคนอยู่จัก ล้างตีนก่อน อื้อๆโอ้ตกขี้ตม อ้อ งัว ในป่าพุ่น <coughs> เอิ้งเพิ่นดำนาแล้วบ่ อ่าบ่ได้ดำแล้วเนาะ <laughs> สุด ใส่ของขาสั้นมาบ่ได้ใส่ขายาวร้อนเบิดขาเลย โอ้ เออไถนาหุดแล้ว
เรียบร้อย เฮ็ดให้เรียบร้อยเฮาบ่ได้ไปวุ่นวายนำเขา
มันหล่อ เป็นจั่งใดม่วนบ่มาแต่กรุงเทพ มีขนมบ่ <laughs> ฮะคือบ่เห็นหน้าอีเดือนเข้าเมือบ้านวะเดี๋ยวนี้ อื้อ
ต้องหายอ่ะ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะย่างออกมาซื่อๆเนาะเอาของมาส่งเพิ่นแล้วก็กลับเข้าเมือ สำหรับคลิปนี้เนาะเราก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหล้วเนาะเพราะว่าบ่รู้สิถ่ายหยังลงละ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซื่อๆเนาะ ไว้คลิปหน้าก็สิพาเลาะอยู่นำแถวบ้านนี่แหละเพราะว่าไปไสก็ลำบากเนาะ อั่นหนทางก็ยากแหน่น้ำมันก็แพง ฝนก็ตกตลอดออกไปจากเรือนปุ๊บฝนพรำปั๊บแบบนี้เปียก อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ